Jet black marker pushing hard as you scribble out my face, tarnishing a work of art. Funny how we fall apart. We were a thing, a thing of beauty, but we faded over time. And now it's like you never knew me. You've erased us from your mind. You took a new color, you cover the portrait underneath. But now the beauty can't be seen.
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับรถทดสอบกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับกับ Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ E AMG Dynamic ซึ่งเป็นรถ Plug-in Hybrid ของ Mercedes-Benz และความน่าสนใจของเขาก็คือเขาสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลบวกๆเลยนะครับ เราก็เลยอยากทดสอบกันดูนะครับว่าเขาจะสามารถวิ่งได้จริงหรือเปล่า และตั้งแต่ผมรับรถมาจนมาถึงตอนนี้เรียกว่าวิ่งในสาทรรถติดๆขึ้นทางด่วน แล้วตอนนี้เราก็จะวิ่งออกไปทางต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งมาอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด กิโล และไฟของเขาเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และหน้าจอเขาแจ้งว่าวิ่งได้ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ เรียกว่ายังวิ่งได้อีกสักระยะหนึ่งเลย เราจะวิ่งจนแบตเตอรี่หรือไฟหมดนะครับ มันจะสามารถวิ่งได้ตามที่เขาเคลมหรือเปล่า สำหรับเครื่องยนต์ของ Mercedes-Benz ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ทำให้ได้พละกำลังถึง สามร้อยสิบสาม แรงม้ากับแรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร กับเกียร์ เก้า สปีดของเขานะครับ และผมขับมาสักพักหนึ่งกับเครื่องยนต์สมรรถนะขนาดนี้ ก็ต้องบอกว่าผมยังไม่ได้ลองเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้นะครับผมขับด้วยไฟฟ้าล้วนๆตั้งแต่รับรถกันมาเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าการขับด้วยไฟฟ้าของเขาเรียกว่าอัตราเร่งต่างๆเนี่ยมันไม่อืดเลยนะครับ อันนี้ผมใช้งานมาต่างจังหวัดเร่งแซงหรือขับเรื่อยๆในเมือง ผมว่ามันเพียงพอสำหรับการใช้งานแบบระยะ ร้อย กิโลเมตร ผมคิดว่าได้แน่นอนแล้วครับ แล้วก็ประมาณว่าจะเกินด้วยนะครับกับตัวเลขที่เขาเคลมจากโรงงานด้วยซ้ำนะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงเครื่องยนต์ที่แบบถ้ามันติดแล้วใช้มอเตอร์ไฟฟ้าร่วมกันแล้วเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นมาพูดถึงช่วงล่างก่อนเลยนะครับ ช่วงล่างของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงล่างที่ถูกปรับเปลี่ยนมาใหม่จากรุ่นเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับแตกต่างกับช่วงล่างของตัวดีเซลด้วยซ้ำเพราะว่าตัวนี้ช่วงล่างด้านหน้านะครับเป็นคอยล์สปริงแต่ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบถุงลมนะครับ เหตุผลที่ทำให้มันแตกต่างก็ต้องบอกว่าคันนี้นะครับเน้นการโหลดหรือการบรรทุกของนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นคอยล์สปริงทั้งหมดเนี่ยมันมีแบตเตอรี่และมีสัมภาระบรรทุกขึ้นมาอีก มันจะอาจจะทำให้รถหน้ามันเชิดขึ้นมาท้ายห้อยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ คันนี้พอมีการปรับเซตขึ้นมาใหม่ ช่วงล่างแบบถุงลมด้านหลังเขาจะมีการปรับตั้งเองแบบอัตโนมัติเพื่อให้รถมันมี center ตรงกลาง รองรับน้ำหนักทั้งหมดของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ร้อย กิโล ถ้าเกินกว่านี้ถุงลมมันก็อาจจะโดนกดลงมาด้วยเช่นกันครับ แต่ถ้าไม่เกินไปกว่านี้ประมาณ สองถึงสามร้อย โลเนี่ยถุงลมเขาจะทำงานให้มันอยู่ในระนาบเดียวกับตัวรถนะครับ เขาจะมีเหมือนเซ็นเซอร์ปรับให้ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยมันตรงเหมือนรถเป็นเส้นตรงครับ หน้ามันไม่เชิดขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่ามันเป็นการแก้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆของตัวรถนะครับ และช่วงล่างของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันให้ความนุ่มนวลด้วยนะ เพราะช่วงล่างแบบถุงลมมันมีความนุ่มนวลในการขับขี่อย่างเห็นได้ชัดเลย พอเราขับผมรู้สึกว่ามันมีความนุ่มนวลแล้วก็นิ่งนะครับ ตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่ สาม คน พอขึ้นสะพานปุ๊บ เนี่ยอาการเด้งของตัวรถมันไม่มีบัมเลยครับ คือเรียกว่ามันมีความแบบกระชับในการวิ่งทางไกลเอยหรือว่าวิ่งผ่านลูกระนาดต่างๆ มันมีความนุ่มนวล firm มากๆเลยครับ แต่ก็ต้องบอกว่าพอเราปรับไปโหมดสปอร์ตช่วงล่างไม่ได้กดลงหรือว่าไม่ได้เตี้ยลงปรับเปลี่ยนเป็น Adaptive อะไรมากมายนะครับ แต่ solenoid ในตัวโช้คของเขามีการปรับเปลี่ยนให้มันมีความหนืดมากยิ่งขึ้น อันนี้เขาจะปรับแบบอัตโนมัติ แล้วเขาจะปรับตามโหมดการขับขี่นะครับ แต่โหมดที่เราขับกันอยู่เนี่ยเป็น อี แอล นะครับ ก็คือเป็นตัวใช้แบบไฟฟ้าล้วนนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมีความนุ่มนวลในการใช้งานมากๆเลยครับ แล้วก็เนี่ยการเข้าโค้งต่างๆ ผมก็ต้องบอกได้เลยว่าเนี่ยตัวรถมันนิ่งมันไม่ค่อยโยนนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นรถใช้งานปกติ C Class เนี่ยเมื่อก่อนคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเด้งๆบ้างเพราะว่าแก้มมันก็เตี้ยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแก้มตัวรถมันอาจจะบางเป็นส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันแข็งแต่คันนี้บอกได้เลยว่าให้ความนุ่มนวลมากๆเลยนะครับ และในส่วนของการเก็บเสียงอันนี้เครื่องยนต์ไม่ติดวิ่งอยู่ประมาณ แปดสิบ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้เก็บเสียงได้ดีมากๆนะครับ เสียงจากพื้นถนนก็ถือว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ลองเร่งความเร็วประมาณร้อยหนึ่งอ่ะ ร้อยสิบ การเก็บเสียงต่างๆ ก็ยังถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้ผมวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วน คือผมรู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกแตกต่างไปจากการมีเครื่องยนต์ที่มันติดขึ้นมาเลยนะครับ วิ่งมาจนจะถึงคลอง สิบห้า แล้วนะครับ ผมวิ่งจากในเมืองเรียกว่าระยะทาง แปดสิบหก กิโลเมตรแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้น้ำมันเลยสักนิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าพอสุดท้ายแบตเตอรี่หมดตัวรถที่วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับครับผมและระบบช่วยเหลือการขับขี่ของ ซี สามห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ เรียกว่าให้แบบจัดเต็มก็ว่าได้นะ มีทั้ง Lane Keep Blind Spot Adaptive Cruise นะครับ ผมลองตั้งดู ตั้งที่ความเร็วประมาณ เก้าสิบ นะครับ ให้ตามรถคันหน้าไป ผมบอกได้เลยว่า Adaptive Cruise ตัวนี้มันมีความนุ่มนวลนะครับ นุ่มนวลในที่นี้หมายความว่า เวลาเราเข้าใกล้รถคันหน้าหรือว่าจังหวะเบรกต่างๆ ผมถือว่าคันนี้ทำได้ดี ถ้าเป็น สิบ คะแนนเนี่ยผมให้ เก้า เลยแล้วกันครับ เพราะว่ามันมีจังหวะนิดนึงที่เวลาเขาชูตเข้าไปเนี่ยมันแอบเสียวนิดนึงว่าเขาจะไม่เบรก แต่จริง ๆ แล้วเขาเบรกให้ แต่ว่าถ้าในความเร็วต่ำมากๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเขาทำได้ smooth มากๆนะครับ ตอนนี้ก็คันหน้าวิ่งเนี่ยเขาเริ่มเบรกละ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยเขาค่อยๆเบรกตามคันหน้าเลย ผมไม่ได้กดเบรกอะไรเลยนะครับ แล้วก็เร่งให้แบบค่อนข้างเนียนทีเดียวนะครับสำหรับตัว C สามห้าศูนย์ คันนี้นะครับ นี่อ่าเดี๋ยวนี้เบรกละ อ่ะลองเปลี่ยนเลน เนี่ยตัวรถก็เร่งให้นะครับ ค่อยๆเร่งไป เพราะผมตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับอ่ะเปลี่ยนตามรถคันหน้าไป เนี่ยเขาค่อยๆเร่งไปนะครับ เขาไม่ได้เร่งแบบพืดแต่บางจังหวะเนี่ยเขาอาจจะเร่งความเร็วเร็วไปนิดนึง เราจะทำให้รู้สึกเสียวไปหน่อยนึง แต่จริงๆมันตั้งได้นะครับ ก็คือเราสามารถตั้งระยะให้มันห่างกว่านี้ แล้วเมื่อเราออกนอกเลนนะครับ อ่ะผมลองออกนอกเลนดู นี่เขามีทั้งเตือนแล้วก็มีดึงกลับให้เล็กน้อยนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยเราเริ่มออกแล้ว อืมเนี่ยเขาก็ดึงกลับมาให้หน่อยนึง อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ก็คือค่อยๆดึงไม่ใช่ดึงแบบว่าพึดอย่างเงี้ยโหอันนี้แอบเสียวไปนิดนึงครับ ดังนั้นครับ C สามห้าศูนย์ คันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าออปชันต่างๆของเขาเนี่ยเรียกว่าให้แบบจัดเต็มเลยครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะถึงเป้าหมายของเราแล้วนะครับ ก็คือแบตเตอรี่มันจะหมดแล้วนะครับ เขาแจ้งที่หน้าจอว่าวิ่งได้อีก หนึ่ง กิโลเมตร ถ้าเป็น หนึ่ง กิโลเมตร ก็จะวิ่งได้ทั้งหมดโดยรวมนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ เดี๋ยวจะดูนะครับว่าเครื่องยนต์จะติดหรือเปล่านะครับ ขับไปเรื่อยหน้าจอก็จะแจ้งไว้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวจะดูว่าวิ่งไปเรื่อยๆ เครื่องยนต์จะติดขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้อย่างที่บอกนะครับ คือเราวิ่งมาตั้งแต่กรุงเทพนะครับ ศูนย์แล้วเครื่องยนต์ยังไม่ติดเลย เราวิ่งด้วยความเร็วคงที่ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เนี่ยจริงๆมันศูนย์แล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์ยังไม่ติดขึ้นมา แสดงว่าตัวรถเนี่ยยังมีแบตหลงเหลืออยู่เล็กน้อยนะครับ เป็นเหมือนแบตสำรองก็ว่าได้ คือมันเหมือนเป็นการเผื่อในการใช้งานเนี่ยนี่ อ่า เขาแจ้งนะครับ อันนี้เครื่องยนต์ติดแล้ว ได้ยินเสียงเครื่อง แต่แทบจะไม่ได้ยินเลย หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ก็ติ่ง สิบหก นิดๆนะกับเครื่องยนต์ที่ติดมา ดังนั้นนะครับ อันนี้ถือว่าทำได้ดีกว่าที่เขาแจ้งไว้ที่หน้าจอนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมถ่ายรูปไว้ว่าชาร์จ หนึ่ง ครั้งมันจะสามารถวิ่งได้ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลนะครับ แต่พอผมมาขับจริงตั้งแต่รับรถที่สาทรนะครับ แล้ววิ่งออกมาเนี่ยเส้นองครักษ์รถติดๆเลย คือขับแบบปกติผมไม่ได้ขับแบบทำตัวเลขอะไรมากๆนะครับ มีวิ่งแซงบ้างนะครับ แล้วตัวเลขของเขาที่ออกมาเนี่ย หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลกับ หนึ่ง การชาร์จนะครับ แล้วแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมีความจุอยู่ที่ ยี่สิบห้า จุดสี่ กิโลวัตต์อาวตัวแบตเนี่ยก็ถือว่าใหญ่พอสมควรครับ และรองรับการชาร์จได้ทั้ง ดี ซี และ เอ ซี นะครับ และในส่วนอัตราสิ้นเปลืองของเขาเรียกว่าประหยัดมากๆนะครับ อยู่ที่ สิบหกจุดห้า กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ อันนี้ผมถือว่าถ้านับเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย อันนี้ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับสำหรับการกินไฟของเขา ถ้าเราใช้งานในเมืองผมบอกได้เลยว่าวันหนึ่งเราวิ่งจริงๆแล้วมันไม่เกินหรอกครับร้อยกิโลนานๆจะเกินทีกลับบ้านเสียบปลั๊กชาร์จแล้วเราเอามาใช้ตอนเช้าอย่างเงี้ย ผมบอกได้เลยว่าคันนี้เรียกว่าน้ำมันบูดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันแทบจะไม่ต้องใช้น้ำมันเลย แต่ถ้าฉุกเฉินคุณต้องไปต่างจังหวัดคันนี้นะไม่ได้เสียบชาร์จอะไร คุณก็สามารถไปได้เลย ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพราะว่ามันมีเครื่องยนต์ที่ทำงานอยู่แล้ว อีกอย่างถ้าคุณขับไปต่างจังหวัดเจอที่ชาร์จ ดี ซี คุณก็สามารถจิ้มชาร์จเลย ดี ซี เนี่ยรองรับสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ เรียกว่าชาร์จได้เร็วด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวรถ Plug-in Hybrid ส่วนใหญ่จะชาร์จได้แต่ เอ ซี นะครับ ดี ซี จะชาร์จไม่ค่อยได้ ดังนั้นนะการชาร์จ เอ ซี ตามต่างจังหวัดผมบอกได้เลยว่ามันแทบจะไม่มีประโยชน์ เพราะว่าชาร์จมันใช้เวลานานมากนะครับ แต่พอมันชาร์จ ดี ซี ได้จะทำให้รถประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้นะครับเครื่องยนต์ก็ติดแล้ว โหมดการขับขี่ของเขามีด้วยกันทั้งหมด ห้า โหมดนะครับ เรามาที่โหมดแรกกันก่อนครับ โหมดแรกของเขาก็คือตัว B นะครับ ก็คือการโฮแบตเตอรี่ไว้นั่นเองครับ สมมุติเรามีแบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็อยากให้คงสถานะนี้เพื่อเราจะขับกลับบ้านหรือว่าบางที่นี่เราอยากได้ความเงียบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการรักษาตัวแบตเตอรี่ให้มันคงที่อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นนะครับ อ่า แล้วมาโหมดที่สองนะครับ ก็คือโหมด Electric นะครับ อันนี้ก็คือการใช้ไฟอย่างเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ไฟในแบตเตอรี่หมดแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นเครื่องยนต์โหมดนี้ก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ และโหมดที่สามนะครับ กับโหมด H ก็คือ Hybrid นั่นเองนะครับ ก็คือการทำงานแบบผสมผสานของเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ พอเราเหยียบปุ๊บ อ่า เครื่องยนต์กับมอเตอร์ก็ทำงานร่วมกัน แต่พอถอนคันเร่งนะครับ หรือว่าเรากดเบรก เครื่องยนต์ดับไปแล้ว จังหวะเบรกเนี่ยมันจะเป็นการ regen หรือคือการชาร์จไฟกลับนั่นเองนะครับ แต่บางจังหวะเนี่ยเครื่องยนต์ก็ดับไปเลย เขาจะวิ่งตัวเปล่านะครับ ก็คือมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ก็ดับลงไป มันทำให้ช่วยในเรื่องการไหลลื่นไปข้างหน้านะครับ ถ้าเปรียบเทียบเกียร์ manual ที่เราเข้าเกียร์ N รถมันจะไหลไปเลย ไม่มีแรงหน่วงอะไรเลยนะครับ เนี่ย แต่ทุกอย่างดับลงหมดละ มันเป็นการประหยัดพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ โหมดที่สี่นะครับ กับโหมดสปอร์ต อันนี้เรียกว่าพลังงานมาเต็มนะครับ สามร้อยสิบสาม แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ย บอกได้เลย โหมดนี้ก็คือเป็นโหมดเต็มที่กับเขานะครับ นี่ กดแซง โอ้โห เรียกว่าพลังงานของเขานี่เหลือเฟือกับการใช้งานนะครับ นี่เราสามารถ shift เกียร์ได้ด้วย นี่ครับ เขามี paddle shift ให้ตรงตำแหน่งนี้ เดี๋ยวผมจะลอง กด ศูนย์ถึงร้อย ให้ดูนะครับว่า ศูนย์ถึงร้อย เนี่ย ตัวเลขเป็นยังไงบ้างครับ ครับผม ตอนนี้เราก็มาลอง ศูนย์ถึงร้อย กันนะครับ ในแคตตาล็อกเขาบอกว่า หกจุดหนึ่ง วิ อันนี้ผมลองในโหมดสปอร์ตดูนะครับ ว่าจะทำได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะ สาม สอง หนึ่ง ไป สิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย ไปแล้ว ครับผมแล้วโหมดสุดท้ายนะครับนี่ครับกับโหมด Individual นะครับก็คือการปรับเปลี่ยนทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับเป็นแบบฉบับปรับเองนะครับคันนี้อย่างที่บอกนะครับช่วงล่างมันไม่ได้ปรับให้มันมี solenoid ของตัวโช้คเท่านั้นนะครับกับช่วงล่างด้านหลังที่เป็นแบบถุงลมนะครับเขาจะจัดการของเขาเอง Individual นะครับโหมดนี้สามารถปรับได้หลักๆก็คือตัวพวงมาลัยเครื่องยนต์แล้วก็สามารถปิด อี เอส พี อี เอส พี เนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ปิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมันจะเหลือติ่งเล็กๆไว้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยมันอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับเพราะว่าด้วยรถที่มีแรงบิดขนาดนี้นะครับเวลากดคันเร่งมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ครับมาถึงภายในตัวรถกันนะครับก็ต้องบอกว่ามีความอลังการเหมือนในกลุ่ม S-Class เลยก็ว่าได้นะครับตั้งแต่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบสองชั้นสามก้านตัวนี้ก็คือควบคุมหน้าจอด้านฝั่งนี้นะครับเป็นระบบความบันเทิงต่างๆนะครับด้านขวาก็ควบคุมการทำงานของหน้าจอตรงตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับและตรงกลางนี้ขนาด สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วเรียกว่าขนาดใหญ่มากๆนะครับคือมองได้อย่างชัดเจนเลยครับและหน้าจอก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ด้วยนะครับเรียกว่าใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับแล้วก็มี Paddle Shift ตรงตำแหน่งตรงนี้ครับด้านซ้ายและด้านขวาตรงตำแหน่งตรงกลางนะครับระบบปฏิบัติการ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ แบบใหม่นะครับเรียกว่าการทำงานของเขาเนี่ยรวดเร็วมากๆนะการเชื่อมต่อระบบความบันเทิงต่างๆก็ต้องบอกเลยว่าใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับผมมาขึ้นมาที่ตัวรถนะก็คือเขาเชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วนะครับเราเนี่ยตั้งเป็นแอดมินของเรานะครับเวลาเราขึ้นรถเราสามารถตั้งวิทยุตั้งแอร์แบบนี้แล้วก็ตั้งตัวเบาะแบบที่เราต้องการได้เลยนะครับคือมันสามารถเลือกได้แต่ละบุคคลเลยนะครับว่าจะตั้งแบบไหนอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับและหน้าจอเขาเนี่ยทำงานได้รวดเร็วทีเดียวนะครับการเชื่อมต่ออย่างแผนที่ต่างๆเนี่ยทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับการเชื่อมต่อเนี่ยสามารถย้ายมาที่หน้าจอนี้ได้ด้วยนะครับทำให้การทำงานของเขาเรียกว่ามองง่ายๆนะครับเนี่ยเห็นหน้าจอเป็นแบบสองจอเลยครับอันนี้ใช้งานได้ง่ายด้วยครับ อ่าระบบความบันเทิงต่างๆเนี่ยมีมาให้พร้อมเลยนะครับและเนี่ยครับมีกงมีเกมมาให้เล่นเรียกว่ารถติดๆก็สามารถทำงานได้นะครับระบบไฮบริดของเขานี่ก็ชัดเจนนะครับว่าควบคุมยังไงบ้างการวิ่งของเขาเนี่ยประหยัดแค่ไหนนะครับนี่และควบคุมรถก็สามารถควบคุมที่ตำแหน่งตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับควบคุมได้ที่ตำแหน่งตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับระบบการชาร์จของตัวรถนะครับก็สามารถชาร์จได้ตั้งแต่ เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับ ดี ซี ของเขาเนี่ยชาร์จแบบห้าสิบกิโลวัตต์หรือชาร์จแบบยี่สิบกิโลวัตต์อาวก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องการถนอมแบตเตอรี่นั่นเองนะครับและการชาร์จของ เอ ซี ของเขานะครับก็สามารถชาร์จได้แบบสามเฟสด้วยเช่นกันครับเรียกว่าตัวเลือกในการชาร์จของเขาเนี่ยมีหลากหลายมากเหมือนรถไฟฟ้าปกติเลยก็ว่าได้นะครับการตกแต่งของเขานะครับเรียกว่าสวยงามและดูมีความเป็นสปอร์ตนะครับลายจริงๆของเขาเนี่ยคล้ายๆลาย Kevlar เลยเป็นโครเมียมแบบด้านครับ คือผมลองใช้งานดูแล้วเวลาตากแดดมันไม่สะท้อนเข้าหน้านะครับ อันนี้ถือว่าตำแหน่งของเขาดีทีเดียวนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะเงานิดนึงเป็นแบบเป็น no back แต่สิ่งที่ผมชอบในการเปิดปิดของเขาเนี่ย คือปกติเราอาจจะต้องกดงี้ให้มันเด้งเอง แต่นี่ก็คือผลักนี่ผลักมันก็ใช้งานได้เลย แต่เวลาปิดนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะต้องดึงงี้ แต่นี่ครับ กดงี้มันปิดให้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ และด้านในของเขาก็มีช่องชาร์จโทรศัพท์แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำและช่องชาร์จโทรศัพท์ของเขาเนี่ยโทรศัพท์ของผมเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ เวลาเราวางโทรศัพท์นะครับเป็น wireless charger เนี่ยเรียกว่าวางได้ง่ายนะครับ และช่องของเขาโดน fix มากับโทรศัพท์ทำให้เวลาเราขับขี่เนี่ยตัวโทรศัพท์มันไม่เคลื่อนไปไหนนะครับ แต่ถ้าคุณวางขวดน้ำแล้วคุณจะหยิบโทรศัพท์มันอาจจะติดมือ อันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันจะลำบากนิดนึง ถ้ามีตำแหน่งขวดมันอาจจะลำบากนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีสิ่งของเนี่ยมันสามารถวางได้เลย อันเนี้ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันติดนิดนึงนะครับสำหรับตัว wireless charger ตัวนี้นะครับอ่ะ พอปิดมาตำแหน่งตรงนี้เมื่อก่อนก็ต้องบอกว่าในรุ่นเดิมมันเป็น touchpad นะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้หายไปแล้วนะครับ เพราะว่าด้วยหน้าจอที่มีขนาดใหญ่และทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาปรับเปลี่ยนไปนะครับอ่าตำแหน่งช่องตรงกลางนี้เราสามารถชาร์จที่ตำแหน่งตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เสียบชาร์จเป็นช่อง ยู เอส บี ซี นั่นเองนะครับสำหรับการตกแต่งภายในนะครับ ก็ต้องบอกว่า ตัวนี้เป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ดังนั้นนะครับเบาะก็ต้องเป็นสีแดงสลับดำเป็นเบาะหนังนะครับ ทรงสปอร์ตนั่งค่อนข้างกระชับทีเดียวนะครับ และ memory ของเขาเนี่ยมีถึง สาม ตำแหน่งนะครับ ทั้งซ้ายและด้านขวา และตำแหน่งนี้ก็คือเป็นตัวอุ่นร้อนนะครับ อันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าจริงๆ เอาออกก็ได้นะ เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะครับ พอมันเป็นกดแบบร้อนเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่สำหรับบ้านเรานะครับ และเครื่องเสียงของเขาระบบความบันเทิงก็เป็นแบบ Burmester ตัวนี้ก็ให้ตัวท็อปกันไปเลยนะครับ ไฟ Ambient Light ก็มี หกสิบสี่ สีนะครับ ครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ กับด้านบนของเขาหลังคาเป็นแบบ Panoramic Sunroof เรียกว่าหลังคาเนี่ยยาวตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังนะครับทำให้รู้สึกว่าคนนั่งหลังเนี่ยไม่อึดอัดนะครับ และม่านของเขาเนี่ยสามารถแบ่งช่องเป็นสองฝั่งได้ด้วยเช่นกันเวลาเปิดของเขานะครับนี่ และกระจกของเขานะครับก็สามารถยกไปที่ตำแหน่งตรงด้านท้ายด้วยเช่นกันนะครับ เรียกว่าทำให้รถคันนี้ดูมีความสปอร์ต แล้วก็ดูมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นครับ มาที่นั่งด้านท้ายรถกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นที่นั่งที่ผมชอบมากๆอีกคันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตำแหน่งนั่งเนี่ยผมถือว่ามีการเอียงที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แล้วเบาะค่อนข้างนุ่ม นี่แอร์หลังมีมาให้ แต่เขาไม่สามารถปรับได้นะครับ เป็นแค่ช่องลมปกตินะครับ การปรับแอร์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคนด้านหน้านะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบจริง ๆ เลยก็คือนี่ครับ ม่านของเขานะครับ คือโดยปกติรถ segment เนี้ยเขาจะไม่ค่อยให้ม่านกันนะครับ แต่คันนี้ให้ม่านรอบตัวเลยก็คือม่านด้านท้ายทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ม่านด้านหลังนะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยอาจจะต้องเปิดจากคนขับนะครับ ก็จะเป็นคนปรับนะครับว่าจะเปิดหรือจะปิดเท่านั้นนะครับ นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับคนนั่งท้ายนะครับอ่ะ แล้วช่องตรงตำแหน่งตรงนี้ก็นี่ ให้ช่องวางแก้วน้ำปกตินะครับ ตำแหน่งการวางแขนก็ถือว่าดีทีเดียว ทำให้นั่งไปไกลๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่น่าจะเมื่อยเลย เพราะว่าด้วยช่วงล่างของเขาที่เป็นถุงลมด้านหลังเนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยมันไม่โคลงนะครับ และนี่เป็นจุดสำคัญเลยนะครับสำหรับตัว C-Class คันนี้ครับ ครับผมดูด้านในรถกันแล้วนะครับ มาดูที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ่า คันนี้ก็สามารถเตะเปิดได้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าพื้นของเขาเนี่ยโดนหนุนขึ้นมา เพราะว่าตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ด้านท้ายรถนะครับ ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ของเขาเนี่ยก็จะต้องโดนหนุนขึ้นมา ถ้าเทียบกับตัวดีเซลก็จะเป็นหลุมลงไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่เราสามารถนี่ครับกด เบาๆตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ เปิดเบาะได้นะครับทำให้เบาะเนี่ยพับลงไป แล้วเราก็สามารถเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้ด้วยครับ อ่ะตอนนี้นะครับเรามาดูภายนอกตัวรถกันนะครับว่าตัว ซี สามห้าศูนย์ อี คันนี้นะครับกับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะครับที่ได้มาจากโรงงานเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านท้ายกันก่อนนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกล้องถอยหลังเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แต่เขามีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับ ดังนั้นนะครับคุณไม่ต้องกังวลนะครับว่าเวลาเราเข้าใกล้ตำแหน่งข้างๆตัวรถหรือด้านหน้า ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยเขาจับได้ค่อนข้างรวดเร็วทีเดียวนะครับ กล้องถอยหลังของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนทีเดียว และชุดแต่งของเขาลงมาด้านล่างนะครับกับ diffuser พร้อมกับท่อไอเสียแบบคู่ อันนี้เป็นท่อไอเสียแบบหลอกนะครับ ก็ต้องบอกว่าท่อจริงๆอ่ะมันแทงลงด้านล่างนะครับ ในส่วนไฟท้ายของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เรียกว่าเส้นต่างๆเนี่ยเป็นโคมที่สะท้อน reflect ออกมาเป็นไฟเบรกนะครับอ่ะมาดูที่ด้านข้างของตัวรถกันครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับ นี่ด้านนี้ก็คือตำแหน่งชาร์จไฟนั่นเองนะครับ ด้านขวานี่ก็จะเป็นน้ำมันนี่รองรับการชาร์จทั้ง เอ ซี และก็ ดี ซี เอ ซี ก็ไฟ สาม เฟสได้นะครับ ดี ซี ก็อย่างที่บอกรองรับไฟตั้งแต่ ยี่สิบ กิโลวัตต์อาวกับ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ เรียกว่าให้มาหลากหลายรูปแบบในการใช้งานเลยนะครับ อ่ะปิดไปในส่วนของล้อครับก็ต้องบอกว่ามันแตกต่างจากตัวดีเซลนะครับล้อตรงนี้เป็นแบบห้าก้านคู่และก็คล้ายๆมีเพจแปะตรงนี้นะครับทำให้ตัวล้อคันนี้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นและเขาบอกว่าช่วยในเรื่องการระบายความร้อนของตัวเบรกในส่วนตัวล้อเนี่ยผมบอกเลยว่าส่วนตัวผมอ่ะผมชอบตัวดีเซลมากกว่านะครับผมว่าตัวดีเซลเนี่ยล้อมีลายที่เข้ากับตัวรถมากกว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับและซีรีส์ยางของเขานะครับแน่นอนครับตัวนี้เป็นตัวขับหลังย่อมมีขนาดที่แตกต่างกันนะครับด้านหลังของเขาอยู่ที่ สองห้าห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด ด้านหน้าของเขาอยู่ที่ สองสองห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด ด้านหลังก็จะมีความใหญ่กว่านะครับและที่สำคัญยางตัวนี้ไม่ใช่ยาง run flat นะครับตัวนี้เป็นยางเรเดียลปกติก็ ดีในเรื่องอะไร Radial ก็คือให้ความนุ่มนวลนั่นเองนะครับ ประตูทั้ง สี่ บานนะครับ เป็นแบบ keyless และด้านล่างนะครับ ก็เป็นชายล่างที่ตกแต่งมาแบบ เอ เอ็ม จี เป็นลิ้นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมา แล้วขอบหน้าต่างด้านบนนะครับ ก็ตกแต่งด้วยโครเมียมแบบด้านๆนิดนึงนะครับ ไม่ได้เงามาก อ่ะ มาที่ด้านหน้าของตัวรถกันนะครับ ด้านหน้าของตัวรถนะครับ ก็ต้องบอกว่าจุดที่มันโดดเด่นที่สุดเลยก็คือ คันนี้ให้ไฟแบบ digital light นะครับ เรียกว่าไฟของเขาเนี่ยจะเทียบเท่ากับตัว อี คิว เอส เลยก็ว่าได้นะครับ เขาทำงานร่วมกับกล้องด้านหน้าของตัวรถนะครับ ไฟของเขาเนี่ยสามารถไปได้ไกลถึง หกร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ และทำงานแบบอัตโนมัติก็คือเปิดปิดแบบอัตโนมัติ ขึ้นลงแบบอัตโนมัติ แล้วก็สามารถหลบหลีกรถคันที่สวนมาได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรียกว่าความพิเศษหลักๆเลยของตัว Plug-in Hybrid ตัวนี้ครับ ก็คือไฟหน้านั่นเอง ฝากระโปรงแบบ Power Dome นะครับ และนี่ครับ ตำแหน่งตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์อยู่ที่ด้านใน และกระจังหน้าแบบ Star Grille นะครับ จะเห็นว่าเป็นรูปดาวเต็มไปหมดเลยนะครับ และตุ่มตรงนี้นะครับ จริงๆ มันเป็นตุ่มกล้องแต่เขาก็ไม่ได้มีมาให้ เขามีแค่กล้องหลังนะครับ และก็กันชนแบบนี้ก็เป็นกันชน เอ เอ็ม จี นั่นเองนะครับ และทั้งหมดนะครับสำหรับตัว ซี สามห้าศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Dynamic คันนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นสำหรับ Plug-in Hybrid ที่น่าใช้มากๆนะครับ เพราะด้วยเหตุผลอะไร เครื่องยนต์ของเขาอ่ะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาสามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ถือว่าเยอะมากๆนะครับ และสามารถชาร์จได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี เรียกว่าเราชาร์จในบ้านหรือว่าชาร์จนอกบ้านก็รวดเร็วทันใจสำหรับการใช้งานนะครับ และถ้าเทียบกันสำหรับคู่แข่งของเขาครับในตลาดก็คือ สามสามศูนย์ อี นะเรียกว่าเขาสามารถชาร์จได้แค่ เอ ซี เท่านั้นนะครับ พอมันชาร์จ ดี ซี ได้และวิ่งได้ไกลขนาดนี้ผมมองว่าคันนี้พอใช้พร้อมกับน้ำมัน มันทำให้รถคันนี้มันมีความประหยัดมากๆเลยนะครับในการใช้งาน เพราะว่าคันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่อง performance ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่ามีความนุ่มนวลในการขับขี่ เครื่องยนต์ของเขาแรงบิดระดับ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ยบอกได้เลยว่าทุกครั้งที่คุณกดคันเร่งแซง คันนี้ทันใจแน่นอน และในส่วนของหน้าตาของเขาเนี่ยจะคล้ายๆรุ่นพี่อย่าง ซี แอล เอส เลยนะครับ ด้วยตัวรถที่มีความดูลู่ลมและด้านท้ายของเขาเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น พร้อมกับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี แบบนี้นะครับ หลังคาเป็นแบบ Panoramic Sunroof ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตเหมือนเป็นหลังคาดำรถสีขาวอย่างนี้ทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ และสรุปโดยรวมสำหรับ ซี สามห้าศูนย์ อี คันนี้นะครับ กับค่าตัวของเขา สามล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ เพราะว่าออปชันของเขาถือว่าให้มาเยอะทีเดียวครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จากเพจ Autospinn นะครับ สวัสดีครับ